สวัสดีครับ กับชาว JellyLab นะครับ และผู้ที่สนใจในโลกของ GameFi วันนี้ก็อยู่กับผมสต็อปปุหลังจากที่ Axie Origin เปิดมาให้ทดลองเล่นสักพักหนึ่งแล้ว ก็มักจะมีคำถามใน community ว่าเมื่อไหร่ Axie Origin จะเปิดให้เล่นเต็มๆสักที แล้วเมื่อไหร่จะได้ Reward สักที คลิปนี้มีคำตอบครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเล่าในต่อไปนี้ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ทาง Axie Infinity ก็มีการประกาศ update phase และ plan ของ Axie Origin โดยแบ่งออกเป็น สี่ เฟส เฟสที่ หนึ่ง คือณปัจจุบันที่เราทำคลิปอยู่นั่นเองครับ ซึ่งเฟสนี้คือการให้ความสำคัญกับการปรับสมดุล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ์ด rune charm และ gameplay ต่างๆ เพื่อทำให้เกมมีรูปแบบของการแข่งขันที่มากขึ้น ใช้การตัดสินใจที่มากขึ้น ใช้ความคิดที่มากขึ้น และที่ทีมงาน Axie ต้องการมากๆเลยก็คือทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้น ต่อไปก็คือเฟสที่ สอง ซึ่งทาง Axie Infinity คาดว่าจะมาในเดือนกรกฎาคมนี้ เราจะได้เห็นการรีเซ็ต เอ็ม เอ็ม อาร์ Moon Shard rune และ charm ที่อยู่ในเกมแบบเต็มรูปแบบกันเลย เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสถึงระบบในเกมแบบจริงๆจังๆสักที ทีมงานพยายามที่จะทำให้แน่ใจว่าระบบการ craft นั้นต้องไม่มี bug หรือมีคนบางคนที่ได้ประโยชน์จาก bug เหล่านั้น และทีมงานจะแจกจ่าย เอ เอ็กซ์ เอส ให้กับผู้เล่นที่อยู่ rank สูงๆในช่วงนี้ด้วยนะ ต่อไปก็เฟสที่ สาม เฟสนี้แหละครับที่จะเริ่มสำคัญแล้ว คือเฟสนี้เขาจะลบ Reward เอส แอล พี ออกจาก วี สอง และย้ายมายัง Origin ในขณะเดียวกันเขาจะเปิดตัวกลไกการ burn เอส แอล พี ผ่านการ craft rune charm ที่เป็น เอ็น เอฟ ที ซึ่ง rune charm ที่เป็น เอ็น เอฟ ที จะสามารถสร้างในโรนินและขายหรือส่ง gift ผ่าน Marketplace ได้ด้วย รายละเอียดของเฟสนี้ก็คือ เอส แอล พี จะถูกนำเข้ามาในเฟสนี้ เขาจะนำเอาข้อมูลการ mint และ burn มาใช้ด้วย เพื่อให้ Reward เอส แอล พี มีความสมดุลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ Moon Shard ก็จะถูกรีเซ็ตเพื่อให้ผู้เล่นได้เข้าใจหลักการทำงานเมื่อจบซีซั่นจะเป็นอย่างไร เพราะว่า Moon Shard จะไม่ส่งต่อไปในฤดูกาลต่อไป rune charm ที่ไม่ใช่ เอ็น เอฟ ที ก็จะหมดอายุไม่สามารถใช้ได้ แต่ย่อยสลายออกไปกลายเป็น Moon Shard ได้ เพื่อให้เห็นว่าจบซีซั่นแล้ว rune charm ที่ไม่ใช่ เอ็น เอฟ ที จะทำงานอย่างไร และช่วงนี้จะเริ่ม craft rune charm ที่เป็น เอ็น เอฟ ที ได้แล้ว และต้องใช้ เอส แอล พี ในการสร้างด้วยนะ การใช้ เอส แอล พี ในการ craft นั้น ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง จนกว่าทุกอย่างมันจะสมดุล โดยอ้างอิงจากข้อมูลการ mint และ burn เป็นหลัก Leaderboard ก็ถูกรีเซ็ตเช่นกัน และผู้เล่นอันดับสูงสุดก็จะได้ Reward เอ เอ็กซ์ เอส เมื่อสิ้นสุดเฟสนี้เหมือนกัน ก็มาถึงเฟสสุดท้ายนะครับ เฟสที่ สี่ เขาใช้คำว่า Global Launch นั่นก็คือการเปิดตัว Origin ซีซั่นแรกอย่างเป็นทางการ พร้อมกันทั่วโลก รายละเอียดของเฟสนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม อาร์ Moon Shard Rune Charm ที่ไม่ใช่ เอ็น เอฟ ที จะถูกรีเซ็ตหรือหมดอายุทั้งหมด แต่หลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ยังไม่เห็นถึงวันประกาศเลย ว่าสรุปแล้วแต่ละเฟสมันคือเมื่อไหร่ แต่จากการรวบรวมข้อมูลจาก Twitter และคำพูดคุยของ G-Ho และฟิลิปลาที่เป็น Product Lead พอจะสรุปได้คร่าวๆว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซีซั่น ยี่สิบเอ็ด ของ Axie Classic จะจบลง แล้วคาดว่ากลางกลางเดือนกรกฎาคม ซีซั่นศูนย์ของ Origin จะมา แต่ยังไม่ได้ Reward เป็น เอส แอล พี และคาดว่าไปปลายเดือนกรกฎาคม หรือต้นเดือนสิงหาคมใน Origin จะได้ Reward เอส แอล พี แล้ว และการเปิดตัว Origin แบบ Global คาดว่าจะเป็นช่วงไม่ปลายเดือนสิงหา ก็ช่วงต้นเดือนกันยา เราอาจจะได้เห็น Origin ใน Google Play Store และ App Store ในที่สุดเหล่าสาวก Apple ก็จะได้เล่น Axie จริงๆสักที แต่ข้อมูลที่มามานี้เป็นการคาดเดานะครับ ที่ได้จากข้อมูลจาก community ที่ G-Ho และฟิลิปลาเนี่ยได้พูดเกริ่นๆกันไว้ ซึ่งก็ยังไม่มีอะไรที่เป็น Official เท่าไหร่นะครับ แต่ก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่พอจะคาดการณ์ได้ในระดับหนึ่ง ส่วนถ้าให้ผมเดาว่า Global Launch ของ Origin จะมาเมื่อไหร่ ผมคิดว่าประมาณกลางๆเดือนกันยาน่าจะได้เห็นแล้วนะครับ แต่ถ้าผมเดาผิดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยละกัน